พบกันอีกครั้งแล้วนะครับเด็กๆวันนี้เพื่อนของเราเขาไป เจอสัตว์แปลกๆที่ทุกๆคนเนี่ยเขากลัวกัน ตัวนี้ก็คือปลิงครับปลิงตัวนี้ชื่อปลิงควายนะครับเป็นสัตว์ที่ดูดเลือดสัตว์อื่นเป็นอาหารนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าหน้าตาเขาเป็นไงนะครับเริ่มเลยนะครับเราก็หาแนวของเขาก่อนว่าจะแนวแบบไหนผมให้ทำหัว ตกลงมาข้างล่างนะครับหาแนวได้แล้วก็รูปทรงเขาก็เป็นดูคล้ายๆกับใบไม้ยาวๆนะครับปลิงเนี่ยเขามียืดๆหดๆได้นะครับเดี๋ยวเราวาดแบบที่เขากำลังหดนะครับเขาก็จะมีรูปทรงเป็นประมาณนี้ตรงหัวเขาจะแหลมๆนะครับพวกสัตว์พวกปลิงเนี่ยเขาจะมีตุ่มดูดเนี่ยเอาไว้เกาะติดกับ เหยื่อนะครับที่เขาจะ ดูดเลือดหรือกินอาหารนะครับรูปทรงเขาจะประมาณนี้แล้วเขาก็มี ขีดขีดอยู่บนตัวนะครับ มีลายตรงกลางรูปทรงคล้ายกับใบไม้นะครับ แล้วก็มีปุ่มดูดอยู่ทางด้านท้าย มีลายรอบตัวนะครับ ตัวเขาจะเป็นขีดขีดเล็กๆรอบๆตัว วันนี้เราจะไม่ลง ปากกานะครับเดี๋ยว ลงสีเลย สีเขาตรงขอบๆเขานะครับจะออกมีสีส้มๆนะครับเราเริ่มจากสีอ่อนๆก่อน ดูลายบางตัวก็จะชัดบางตัวก็จะ ไม่ชัด ดูเผินๆนะครับเหมือนตัวเขาเป็นสีดำๆนะครับแต่พอดูจริงๆแล้วเนี่ยมีลายอยู่บนตัวเขาด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ สีตัวเขานะครับออกเป็นสีเขียวๆน้ำตาลน้ำตาลนะครับเดี๋ยวลงลงสีน้ำตาลก่อน ทั่วตัวเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เอาสีเขียวขี้ม้าลงทับให้ทั่ว เสร็จแล้วนะครับก็เอาสี เข้มๆทำลายนะครับตรง ข้างบนของเขาตรงสันตัวเขาเนี่ยมีลาย มีตลอดแนวของสันเลยนะครับ ยาวเป็นตั้งแต่หัวยันท้าย แล้วก็มีจุดๆที่ขอบๆด้วย เสร็จแล้วก็มีสีที่อ่อนกว่าเนี่ยเเป็นลายข้างๆครับ เสร็จแล้วก็ ทำลายขวางบนลำตัวนะครับดูเหมือนเป็นปล้องๆนะครับ แล้วก็ตกแต่งตามที่เราสังเกตเห็นนะครับ เอาละครับเราก็ได้ปลิงควายแล้วตอนนี้เราวาดเนี่ยเราวาดขึ้นมาเนี่ยตัวใหญ่กว่าของจริงตอนนี้เราก็วาดไซส์จริงสักนิดนึงขนาดจริงสักนิดนึงที่เราเจอเนี่ยประมาณไหนเขายาวประมาณสักห้าเซนนะครับ โดยปกติเวลาเขาอยู่นิ่งๆไม่ไปไหน แล้วก็เขามีสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือเวลาเขายืดตัวเนี่ยโอ้โหเขายืดตัวได้ยาวมากยาวปกติเนี่ยถึงสามเท่าเลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ประทับใจผมมากเดี๋ยวผมขอบันทึกนิดนึง เวลาตัวเขายาวเนี่ยเขาจะเป็นประมาณนี้ ขนาดเวลายืด ตัวออกไปจะยาวเท่านี้เลยนะครับ เห็นไหมครับไม่ยากเลยนะครับเด็กๆลองลงมือทำดูสมุดบันทึกเป็นของเรา สวยไม่สวยไม่เป็นไรไม่มีใครว่าเราวาดของเราไปเลยแล้วก็ขอให้เด็กๆอ่ะสนุกกับการบันทึกทุกๆครั้งที่ออกไปสำรวจธรรมชาตินะครับอย่าลืมบันทึกด้วยนะครับ